ท่านให้อธิษฐานตั้งสัจจะอธิษฐานตรวจกำลังจักรพรรดิเพื่อน้อมนำกระแสนี้ไปทั้งสามแดนโลกธาตุข้าพเจ้าทั้งหลายทั้งหมดทั้งมวลขออาราธนาบารมีกำลังสมเด็จองค์ปฐมถึงองค์ปัจจุบันบรมมหาจักรพรรดิทุกๆพระองค์บารมีรวมพระปัจเจกพระโพธิสัตว์พระธรรมและพระอริยสงฆ์ตั้งแต่อดีตปัจจุบันและอนาคตบารมีรวมหลวงพ่อดูพรหมปัญโยเป็นที่สุดขอบารมีรวมทั้งหมดทั้งมวลบริเวณรูปลักษณ์ที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้สร้างขึ้นจะเป็นรูปลักษณ์พุทธธรรมสังฆะก็ตามรูปลักษณ์ของปู่ดูหลวงปู่ทวดก็ตามจักรพรรดิก็ตามขอบารมีรวมทั้งหมดทั้งมวลแผ่ไปทั้งสามแดนโลกธาตุขออัญเชิญเทพ6ชั้นพรหม20ชั้นเทพพรหมทุกชั้นทุกภพทุกภูมิตรวจกำลังจักรพรรดิพร้อมกันเพื่อเพิ่มกำลังพุทธังชีวิตังเมปูเชมิธัมมังชีวิตังเมปูเชมิสังฆังชีวิตังเมปูเชมิ พุทธังวันทามิธัมมังวันทามิสังฆังวันทามิครูอุปชาอาจาริยคุณังวันทามิมาตาปิตุคุณังวันทามิพระไตรสิกขาคุณังวันทามินะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสารนังคัจฉามิธัมมังสารนังคัจฉามิสังฆังสารนังคัจฉามิทุติยามปิพุทธังสารนังคัจฉามิทุติยามปิธัมมังสารนังคัจฉามิทุติยามปิสังฆังสารนังคัจฉามิตาติยามปิพุทธังสารนังคัจฉามิตาติยามปิธัมมังสารนังคัจฉามิตาติยามปิสังฆังสารนังคัจฉามิปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอาดินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอาพรหมจริยาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิอิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิอิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิสีเรนะโภคสัมปทาสีเรนะนิพพุติงยันติทัสมา วิโสทะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระ สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังอาราธนานังกโรมิธัมมังอาราธนานังกโรมิ นังกโรมินะโมโพธิสัตโตอากันติมายะอิติภควา นะโมโพธิสัตโตอากันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอากันติมายะอิติภควา นะโมโพธิสัตโตพรหมปัญโย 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 โยโทโสโมหะจิเต นาพุทธัสสมิงบาปะกโต มายากมะธเม กาตังโทสังสัพพะปาปัง สันตุโยโทโสโมหะจิเต นาธัมมัสมิงปาปะกะโต มายาคมะธเม กาตังโทสังสัพพะปาปังวินาศสันตุโยโทโสโมหะจิเต นะสังฆสมิงปาปะกะโต มายาคมะธเม กาตังโทสังสัพพะปาปังวินาศสันตุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อิทานังวรังคันทังสีวรีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิเอาแผ่กำหนดไปทั้งสามแดนโลกธาตุกำหนดไปที่บิดามารดาและหมู่ญาติทั้งหลายผู้มีพระคุณผู้ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยสัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาภาลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอาลหันตานันจะเทเสนารักขังปันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาภาลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอาลหันตานันจะเทเสนารักขังปันธามิสัพพโส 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 สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา ภาลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอาลหันตานันจะเตเจนะรักขังปันธามิสัพพโสพุทธังอธิฐามิธัมมังอธิฐามิสังฆังอธิฐามิ อ้าวอธิษฐานถ้าในอธิษฐานรวมกำลังจักรพรรดิที่เราสวดทุกวันเวลาสัพเพถ้าให้นึกถึงพระทรงเครื่องจะเป็นพระแก้วแดงก็ได้จะเป็นพระแก้วมรกตหรือพระที่วัดหน้าพระเมรุพระที่ทรงเครื่องใช่ไหมมันเป็นรูปลักษณ์ของจักรพรรดิหรือพระอรหันต์ขอบารมีหลวงปู่ดูท่านขอท่านรวมให้ตั้งแต่อดีตปัจจุบันและอนาคตแผ่ไปให้ทั้งสามแดนโลกธาตุแผ่ให้ประเทศไทยดูที่แผนที่แผ่ให้พระเจ้าแผ่นดินองค์ปัจจุบันแผ่ให้ตัวเองนะสัพเพ พุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา ภารัปปัตตาปัจเจกานันจะยังวรัง อาราหันตานันจะเอเจนะรักขังปันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาภารัปปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อาราหันตานันจะเอเจนะรักขังปันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา ภารัปปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอาราหันตานันจะเอเจนะรักขังปันธามิสัพพโส พุทธังอธิฐามิธัมมังอธิฐามิสังฆังอธิฐามิเสร็จแล้ววันวันหนึ่งเนี่ยเรามีทั้งบุญและบาปทั้งการกระทำและความคิดท่านให้รวมบุญนะเหมือนนักธุรกิจกำลังจิตเราจะได้แข็งจะได้แกร่งจะได้มีบุญเพิ่มขึ้นโดยการรวมบุญกุศลที่เราสร้างมาในอดีตถึงปัจจุบันมันจะรวมวันนี้ด้วยให้รวมทุกวันตอนสวด สองทุ่มครึ่ง ให้รวมโดยขอกำลังรวมหลวงพ่อดูครับพรหมปัญโยขอท่านรวมบุญกุศลบุญบารมีที่ข้าพเจ้าทั้งหลายเคยสร้างมาตั้งแต่อดีตชาติถึงปัจจุบันเริ่มตั้งแต่ทานศีลเนกขัมมะปัญญาวิริยะขันติสัจจะทิฏฐานเมตตาอุเบกขาและทัศบารมีเพื่อนำกำลังนี้มาเป็นประโยชน์สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา ภาลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อาลหันตานันจะเตเชนะรักขังปันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาภาลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอาลหันตานันจะเตเชนะรักขังปันธามิสัพพโส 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 สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา ภาลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอาลหันตานันจะเตเชนะรักขังปันธามิสัพพโส พุทธังอธิฐามิ ธัมมังอธิฐามิสังฆังอธิฐามิ